สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสาธยายพระสูตรเรื่อง บุคคลเปรียบด้วยรอยขีดสามประเภท ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลก สามจำพวกอะไรบ้าง คือ 1. บุคคลผู้เปรียบเหมือนรอยขีดที่หิน 2. บุคคลผู้เปรียบเหมือนรอยขีดที่ดิน 3. บุคคลผู้เปรียบเหมือนรอยขีดที่น้ำ ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้เปรียบเหมือนรอยขีดที่หินเป็นอย่างไร คือ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมโกรธเนืองๆ และความโกรธของเขานั้นก็ติดกรุ่นอยู่นาน ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนรอยขีดที่หิน ย่อมไม่ลบเลือนง่ายๆ เพราะลมหรือน้ำ ย่อมติดอยู่นาน ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมโกรธเนืองๆ และความโกรธของเขานั้นก็ติดกรุ่นอยู่นาน ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า บุคคลผู้เปรียบเหมือนรอยขีดที่หิน ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้เปรียบเหมือนรอยขีดที่ดินเป็นอย่างไร คือ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมโกรธเนืองๆ แต่ความโกรธของเขานั้นไม่ติดกรุ่นอยู่นาน ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนรอยขีดที่ดิน ย่อมลบเลือนไปโดยเร็ว เพราะลมหรือน้ำไม่ติดอยู่นาน ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมโกรธเนืองๆ แต่ความโกรธของเขานั้นไม่ติดกรุ่นอยู่นาน ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า บุคคลผู้เปรียบเหมือนรอยขีดที่ดิน ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้เปรียบเหมือนรอยขีดที่น้ำเป็นอย่างไร คือ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ แม้จะถูกว่าด้วยคำหนักๆ แม้จะถูกว่าด้วยคำหยาบๆ แม้จะถูกว่าด้วยคำที่ไม่น่าพอใจ ก็ยังคงสมานไมตรี ความกลมเกลียว ความปรองดองกันไว้ได้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนรอยขีดที่น้ำ แม้จะขาดจากกันก็ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น ไม่คงอยู่นาน ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลบางคนในกรณีนี้ แม้จะถูกว่าด้วยคำหนักๆ แม้จะถูกว่าด้วยคำหยาบๆ แม้จะถูกว่าด้วยคำที่ไม่น่าพอใจ ก็ยังคงสมานไมตรี ความกลมเกลียว ความปรองดองกันไว้ได้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า บุคคลผู้เปรียบเหมือนรอยขีดที่น้ำ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกเหล่านี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก